ก็สวัสดีนะคะ วันนี้เราก็จะมาพบกับเกมเดิมเลย Happy Hog วันนี้เราจะมาแลกหมูสฟิงค์กันต้องใช้แมวส้ม 3 ตัวนะ ซึ่งตอนนี้เราหาได้ครบแล้วเราผสมเองนะคะ ก็ เดี๋ยวจะแปะสูตรไว้ให้ เราทำได้ออกมาแล้วมันได้ออกมาจริงๆอะ่ะ ซึ่ง ตอนนี้เรามีอยู่ 3 ตัวใช่ไหม แต่ว่าเราผสมได้ทั้งหมด 6 ตัว เอ้ย 7 ตัวแล้วนะ ซึ่งไอ้3ตัวนี้เป็น 3 ตัวแรกนะคะ ก็จะได้จากแบบ ชมพูน่ารักบวกปักเป้า พิกซี่ ยูนิคอร์นไซคอบ แล้วก็หัวหน้าชนเผ่า ใช้ ผสมออกมาก็จะได้เป็นแมวส้มนะ ซึ่งก็ทำอยู่นานเลย ซึ่งทั้งหมดเนี้ยเกิดขึ้นประมาณ 2 วันนะ ที่เราใช้เวลาผสมอยู่ ตอนนี้เราก็จะมาแลกกัน อันนี้จะเป็น 3 ตัวแรกนะคะ ที่อัดไว้ พอแลกเสร็จแล้วมันก็จะมาอยู่ในกล่องจดหมายของเรานะคะ ซึ่งหมูสฟิงค์ตัวนี้ก็จะ drop พีระมิดออกมานะคะ ก็ skip ไปเลย ไปตอนที่ได้แมวส้มเลย แต่ว่าเราผสมได้เองจริงๆนะคะ กับอีกแบบหนึ่ง อันนี้ก็จะเป็นอีกชุดหนึ่งที่เราผสมไว้ได้ ครบแล้ว 3 ตัวแล้วก็กำลังจะแลก เห็นสฟิงค์อันนั้นไหมคะ ก็คืออันที่เราแลกเมื่อกี้แหละ แล้วก็ส่งมาฟาร์มนี้ อันนี้ก็จะเป็นอีก 3 ตัว ซึ่งเรา ได้จากไซคอปเป้า เอเลี่ยนหัวหน้าชนเผ่า แล้วก็จินนี่หัวหน้าชนเผ่านะคะ ก็จะมาแลกเลย ก็เหมือนเดิมนะคะ พอแลกเสร็จแล้วมันก็จะมาอยู่ใน กล่องจดหมายนะคะ ก็พอมัน drop พีระมิดปุ๊บ เราก็สามารถเอาไปแลกในกิจกรรมของมันได้นะคะ แต่ว่ามันใช้เยอะอยู่ ซึ่งตอนนี้เราก็มีแค่ 23 อัน นะคะ อันนี้ก็จะเป็นที่เราผสมแล้วได้แมวส้มออกมานะคะ ก็อันสุดท้ายที่เป็นจินนี่เราก็ใช้ผสมกับหัวหน้าชนเผ่านะคะ ก็ลองไปทำดูได้ สำหรับคลิปวันนี้ก็มีเท่านี้แหละค่ะ ก็ฝากกด ไลค์ให้คลิปนี้และหรือใครอยากชมช่องเรา BANPU Studio นะคะ ก็กดติดตามไว้ได้เลยนะคะ